หลังจากรีวิวชุดจอ Android กล้องรอบคันไปแล้วนะครับ เรามารีวิวในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ากันบ้าง ตัว Terra MC นะครับรุ่น E เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้แถมฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับ แต่ก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับ ตรงรุ่นเช่นกันสวิตช์ตรงรุ่นเลย ก็เหมือนกับตัวโฉมก่อนครับของดร.ดอเลยนะฮะกด unlock 3 ครั้งฝาท้ายก็เปิด นี่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ติดใหม่ยกชุดนะฮะของดร.ดอเปิดได้กว้างเปิดได้สูงนะครับ โอ้สุดยอด กดปิดก็ unlock ด้วยรีโมทเช่นกัน3ครั้งนะครับ ฝาท้ายก็จะปิดลงไป นุ่มๆเงียบๆนะครับแบบ soft close โอ้โห แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เท้านะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นแบบกล่อง ถ้าเตะไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตั้งหลักเตะใหม่ ที่เตะแล้วไม่ขึ้นทีแรกเนี่ยมันไม่ตรงจุดนะครับเซ็นเซอร์เป็นไม่แบบสายแพรมันเป็นกล่องมันจะต้องเตะให้ตรงจุดนะครับ อยู่ตรงช่วงมุมนี้ เตะเปิดเตะปิดได้นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่เขาไม้แก้วนะครับตรงนี้เขาไม้แก้วนะมานะฮะ แล้วก็ตรงเปิด มือเปิดปุ่มกดเดิมก็เปิดได้เลย งานติดตั้งก็ไม่ต่อสายเช่นกันครับเป็นสวิตช์ปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ wiring เก็บงานให้เรียบร้อยก็จะมีเจาะแค่ตรงนี้นะครับข้างละ1จุด เพื่อร้อยตัวสายไฟของโช้คเข้าไปที่กล่อง control นะครับ แบบนี้ เปิดได้กว้าง กว้างกว่าที่ตัวที่เป็น VL แถมนะครับที่แถมมาจากศูนย์ก็ตัวนั้นกล่องทองจะเปิดได้ไม่กว้างเท่านี้นะครับ นี่กว้างมากๆเลย เฮ้ยในรถนะครับก็จะมีสวิตช์ภายในรถก็จะเป็นสวิตช์รุ่นใหม่สวิตช์เล็กนะครับ ติดอยู่ตรงนี้ มีนะครับวิธีการใช้งานก็กดค้างเช่นกันครับ ฝาท้ายก็จะสั่งทำการปิดลงมานะครับ ต้องกดค้างนะครับเป็นแบบ safety switch คุณกดโดนยังไงมันก็ไม่เปิดนะครับคุณก็ต้องกดค้าง โอเคจบครบเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากผลงานน้าเอกไว้ด้วยนะครับมีทั้งงานติดตั้งหน้าร้านนอกสถานที่นะครับงานนอกสถานที่ก็นัดล่วงหน้ากันนิดนึงมัดจำงานตามอาจจะมีมัดจำงาน ด้วยนะครับ เพื่อกันความผิดพลาด อันนี้นี่จอ10 นิ้ว นะครับพร้อมระบบ CAN bus ปลั๊กตรงรุ่นไม่มีตัดต่อสายกล้องรอบคันปลั๊กตรงรุ่นเช่นการเสียบเข้าระบบตัวจอได้เลยนะครับตัวจอรองรับ USB รองรับที่เป็น DVR ด้วยเพียงแค่เสียบ USB เข้าไป กล้องติดตั้งในตำแหน่งที่สวยงามลงตัวนะครับ calibrate ภาพได้อย่าง สมบูรณ์ที่สุดเลย โหคันนี้ผม happy มาก สนใจติดตั้งติดต่อ Aek ได้ครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessory ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ